โอ้สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามีเครื่องบินลำใหม่มาให้ทดสอบเล่นกันว่ามันจะบินได้ดีหรือเปล่ายังไงบ้างนะครับ ซึ่งปีกของเรานะครับ มันจะบังคับได้ดีนั้นก็ต้องอยู่ที่อุปกรณ์ ซึ่งปีกของเรานั้นทำมาจากหอกสามสีและหอกทะลีมันจะบินล่อนได้ดีกว่าที่คุณคิดมากเลยล่ะครับ แล้วทีนี้ในการบังคับของเรานั้นต้องการระยะให้ดีว่าเราจะต้องบังคับยังไงบ้าง การที่เรานั้นไปขับชนหอปรารถนาดี หรือไม่ว่ากระทั่งหอประสงค์ดีก็ตาม มันจะทำให้เราลำบากด้วยเช่นกันนะครับอ๋ออย่างนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ท้ายเครื่องของเรานั้นจะไม่หันตูดให้แดด เพราะมันจะทำให้เราลำบากและหาไม่มีและหาหมีไม่เจอ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ควรเอาเครื่องบินล่อนพวกนี้ไปบินที่ชายหาด ไม่ว่าจะเป็นหาดก่อนประวัติศรีหาดบนกระดี หรือหาดในห้างเอสพันนีโอ้ช่างหาดพวกแม่งนี่เหอะ เราไปลอง test กันดีกว่า
แล้ววันนี้มีเคล็ดลับในการบินยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
คงระวังเรื่องความร้อน เพราะว่ามันจะเกิดฮอตไฟฉีได้
โอ้ยสถานเลย เฮ้ยกระรอกเฮ้ย
แม่จิกพ่อจิกแม่มือไอ้เครื่องบินนี่นา
อย่านะ
โอ้โหเครื่องดูแรงใช้ได้เลยนี่นา
ทำไงดี
ฉันขอแล้วนะ
ออกไปนะ เฮ้ยเอาคืนมาเฮ้ย ร้อนชิบหายแล้ว
ฮะ
มีกระรอกมาขโมย
อะไรล่ะ
เครื่องบินไง
เอ้าไอ้บ้านี่โถ่เอ้ย
ออกตัว
อย่าไปได้ไอ้กระรอกงี่เง่าแก อย่าเข้าไปที่ดอยมึงนะ
จะออกไปแตะขอบฟ้า
ขอขอบคุณคลิปต้นทางจาก Hobby Wars ด้วยนะครับ